คิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดว่า จะกดหรือจะข้ามเดี๋ยว <laughs> แต่เอาสักหน่อยก็ได้วะมา <laughs> ไป ตามไปเลยครับ ตัวแดงธรรมดาด้วย วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ก็ได้เล่นกิจกรรมมาก็ได้ ตัวกาชากับรูบี้ที่เพียงพอที่จะเปิดขั้น3ต่อมาเรียนกันต่อ go อ๋อได้ไปซีอีกหนึ่งตัว หนึ่งซีหนึ่งมา หลังจากที่ กิจกรรมมันก็แจกครบ7วันทรัพยากรได้ก็เยอะพอประมาณจน เฮ้ยมันทำรอบที่3ได้ปะฉะนั้นมา ดูซิว่าจะได้ปะ ไปเลย1 4 1 let's go ผมยังนิ่งอยู่เลยอ่ะฮัลโหล รอลุ้นว่าจะไปเสียอะไร มา มันต้องได้ดิ มันต้องได้แล้ว 50% เนี่ยมันต้องได้แล้วเปล่า มาได้แล้วเหอะนะ 50% เนี่ยมาได้แล้ว มาทีนะไป
さらに多くの血を流して
ต่อแปะเปื้อนเลือดไว้ก่อนนี้ผมจะเข้าพดุงความยุติธรรมในแบบผมเอง
私だけの正義を大切なものを守るため、私はもっと強くなってみせる。
จ้า ปีเองหายนะ เลือดี โอเคได้ไปแล้วนะครับ รอไปสี่ปัง โอเค ได้สักที เดี๋ยวซิว่าคุยกับใครบ้าง Pretty Pretty อยู่ไหนเชีย
その選択に後悔はないか。
ไม่เสียใจที่เลือกทางนั้นเหรอ เดี๋ยวดูสิมีคุยกับใครบ้าง คุยกันปะ เกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยคนนายทยศเทวดาเอน่าเนี่ยนะ ไม่ต้องมายุ่งนะไม่มีอะไรหรอก ไม่มีอะไรงั้นเหรอคิดว่าฉันไม่รู้ยังไงผู้หญิงคนนั้นทำอะไรนายกันแน่ฮะ เพื่อปกป้องสิ่งสำคัญเอาไว้ฉันพร้อมแลกทุกอย่างที่ฉันมีมันแค่เท่านั้นเองนะ เรื่องผู้หญิงคนนั้น แกจะต้องชดใช้เรื่องที่มาบังอาจลองดีกับฉัน ถึงแผนการของฉันจะล้มเหลวในเมื่อแกเลือกจะร่วมมือกับท่านเอสตราแล้วก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้นะเดี๋ยวพลังแกคงจะถูกปีศาจกลืนกินอย่างช้าๆอีกละมั้ง ต่อให้เป็นเทพธิดาก็ไม่อาจทำลายปณิธานของฉัน หรือขวางฉันได้หรอกนะ เฮ้ยก็จะเป็นแบบนั้นแล้วนะแต่สุดท้ายก็จะมัวเมา ไปกับพลังนั่นแหละแล้วกลายเป็นปีศาจอีกครั้งอยู่ดีนะ มีเนต้าคนอื่นไหมอ่ะ
本当の戦いとは。
ไม่ใช่
夜叉の力。
作戦準備完了。
โอเคนะเนต้า ใครเนต้าวะ อีวามีไหม
急げ。
ไม่ใช่ ตัวนี้มีปะวะ
私の足だ。
ไม่น่ามีไหมโอเคได้ไปแล้วดูดี เอามาโห ปีกกว้างมากเลยอะ <laughs> นะพี่ถ้าพี่ปีกจะกว้างขนาดนี้โอเค ถือว่าครบแล้ว ได้ไปแล้ว แล้วก็มีแถบหลอดตรงนี้ด้วยโอเค ครับ เดินไป4การันตี โอเคครับก็ ไปแล้วสวัสดีครับ <laughs> ไม่น่าป้าหรอกแต่ก็จะเก็บไว้กันเก็บไว้เผื่อ ได้ทีมเดทครบมาก็จะลองเล่นดู ถ้าได้เล่นนะ